สวัสดีครับ วันนี้มาน็อกถนนพิชัย ถนนนครชัยศรี ถนนพระรามหกนะครับ ครับมาดูกันเลยนะครับ หลังจาก เอ่อเลี้ยว จากแยกพิชัยนะฮะสามแยกพิชัยมาเข้า สู่ถนนพิชัย ก็จะตรงมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับถนนพิชัยอยู่ตรงไหนของกทม ถนนพิชัยก็อยู่แถวสามเสนนะครับสามเสนอำนวยสงครามถนนนครชัยศรี พระรามห้าอยู่ใกล้ๆกันนะครับ เอ่ออย่างท่านผู้ชมดูเนี่ยก็จะ เป็นถนน พิชัยซึ่งจะ คู่ขนานไปกับถนน ถนนพระรามห้านะครับ ก็คิดถึงกันอยู่นะครับเพราะว่า ทำคลิปห่างหายไปก็ประมาณ ห้าหก วัน คือไม่สบายครับเป็นหวัด คราวนี้ก็มีโอกาสกลับมาทำ คลิปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูกันนะครับ ช่วงนี้ก็ จะเลี้ยว รถติดไฟแดงนะฮะก็จะเลี้ยว เป็นถนนนครชัยศรีนะครับ พูดถึง การ ทำคลิปที่ว่า ไม่สบายนะก็ห่างหายไปก็ห้าวันหรือหกวันนี่แหละ ก็ยอมรับว่าคิดถึงอยู่พี่ๆน้องๆอยู่เหมือนกันนะครับ มาคุยกันต่อนะครับเรื่อง การเดินทางวันนี้นะครับช่วงนี้ก็เรามาอยู่บนถนน นครชัยศรีนะครับ คือถนนเส้นนี้ก็อยู่ ระหว่าง แยกสามเสนจนถึง ตัดกับถนน สามเสนนะฮะ ก็ ถึงโน่นเลยนะถึงกรมชลประทาน หรือว่า สามแยก สี่ย่านไปเลยโน่นเลยนะครับ อันนี้แต่เราก็มาเรื่อยๆนะครับก็คือ แถวราชวัฒน์เนี่ยนะฮะเนี่ยที่ รถติดอยู่สี่แยกตรงนี้ก็เป็น แยกตัดถนนนครชัยศรีกับถนนพระรามห้านะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า ย่านราชวัฒน์นะครับ ก็ผ่าน แยกไฟแดง ตรงนี้มาก็ ฝั่งขวามือก็เป็นตลาด ของไอตลาดราชวัฒน์ นะครับแล้วก็ต่อด้วยกรมสรรพสามิต นะ สำหรับการเดินทางครั้งนี้นะครับ แล้วก็จะมุ่งหน้าไป ถนนพระรามหกนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับช่วงนี้ ในส่วนของถนนนครชัยศรีเนี่ยนะครับ ก็คือ คนละ ส่วนกันนะครับกับ อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ อันนี้เป็นชื่อ ถนนในกรุงเทพ ที่เขาตั้งไว้ก่อน คือตั้งไว้ชื่อนี้มานานแล้ว ไม่ได้ มีเกี่ยวกับ ถนนอำเภออะไรนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ ก็ถือว่าเป็น ย่านเก่าแก่ของกทม ย่านหนึ่งเลยแหละตรงนี้ ก็ตรงมาเรื่อยๆเนี่ยตรงนี้ก็จะติด แยกสามเสนนะครับ คือถ้าไปทาง ซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นถนนเทิดดำรินะครับแยกนี้ ถ้าทางขวามือเป็นถนนสวรรคโลก ซึ่งแยกนี้นี่เขาเรียกว่าแยกสามเสนนะครับเป็นสถานีรถไฟมี รางรถไฟ เนี่ยอยากจะเห็นสัญลักษณ์ คือรถไฟไอ้ข้ามเนี่ยเขาก็จะ นำตรงนี้ลงมา กั้นนะครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของ ที่จะข้ามทางรถไฟ หลังจากผ่านตรงนี้มาก็ จะเข้าสิ้นสุดแล้วนะครับถนนพระรามหก ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ก็ขอขอบคุณหลังจากห่างหายไปก็หวังว่าคงกลับมาดู คลิปจากที่แอดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็คือ ถนนพระรามหกหรือว่าถ้าหากว่าเรา คุ้นปากคุ้นหูกันก็คือ แยกโรงกรองน้ำนะครับ ก็ถือว่าสิ้นสุดสำหรับคลิปนี้นะครับ โชคดีมีความสุข ครับขอบคุณครับ